เฮ้ยเซเล เซเล เซเลน่าเซเลน่าจะขวนก๊อตไง เอ้าแล้วมีตัวหิว มีตัวหิวมาอีกตัวหนึ่งโอเค สู้ได้สู้ได้เพื่อนสู้ได้ บึ้ม บึ้มโบโดน2ตัวฮะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำนี่เลยครับ Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ทางร้านให้บริการมากว่า 4 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน รับโบนัสเพชรสูงสุดถึง 30% เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire PUBG Mobile Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ สามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าต้องนี่เลยครับ Termcodegame ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ จริงๆผมจะอัดคลิปลูคัสนะครับ แต่ว่ากดไม่ทันนะ <laughs> คือแบบมาถึงเขากดไวมากนะ เดี๋ยวผมตั้งค่าก่อน โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ อุ้ยเจอบูโน่ด้วย พ่อหนุ่มนักเตะ เขาเอากระตุ้นมาหรือเปล่าอ่ะ นี่ไงกระตุ้นสู้ กระตุ้นสู้เหรอ ปืนผมก็แรงเหมือนกันนะครับ นะเขากดกระตุ้นสู้ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค คือแบบบูโน่อะต้นเกมมันยังไม่ค่อยแรงครับ
倍の努力が必要よ。
โอ้โห ยิงไม่โดนเลยอะไรครับเนี่ย
大丈夫。この
กดเกมมาแล้ว เอ้ย เอาเลยเหรอเพื่อน เอาเลยเหรอเพื่อน นายไม่มีกระตุ้นแล้วนะ ไม่มีกระตุ้นแล้วนะ ยังห้าวอยู่ครับ โอเค โอ้ตรงกลาง โอ้เซเบอร์เขาอะ บุกป่าเราเละเลยฮะ เดี๋ยวนะ ฝั่งเราไม่ได้เอาป่ามาใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเค ผมกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ เติมเลือดก่อน โอ้โห โอ้โห ฝั่งเราไม่มีป่า ตอนแรกผมเห็นเขากดป่ามาอยู่นะ เห็นเอาดัตเลือกสเปลป่ามาอยู่นะครับ ยังไงโบโน่ห้าวต่อไหมเพื่อน ขอปั๊มนายหน่อยดิ โอเค เขาเล่นอยู่ข้างล่างเยอะครับ เดี๋ยวผมขอกดตรงนี้ได้ ผมขอเล่นตรงนี้เยอะๆเลยแล้วกันนะ เผื่อแบกเพื่อนได้นะ เลทเกม เดี๋ยว <laughs> ผมลืมปิดตั้งค่าอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้มีการยิงแล้วก็สไลด์นะ โอเค เดี๋ยวผมจะยัดอันติใส่เขาเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาเพื่อนมาทำไม เอาบึ้มดีครับแบบนี้ ผมน่าจะลืมปิดไอ้โจมตีขณะเคลื่อนที่นะครับ นี่ไง ผมน่าปิดไว้อะฮะ พอปิดไว้แล้วแบบ มันไม่ต้องมีศัตรูในระยะมันก็สามารถยิงได้นะครับ แล้วส่วนมากมันจะยิงแบบไปทางอื่นนะ โอเค ปั๊มเงินรัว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  โอเค เซเลน่ามาแถวนี้หรือเปล่า เมื่อกี้
おしゃれより
เอาเขาเข้าป่าเราข้างล่างอะ
好きかな。
เซเลน่าเหลือนิดเดียว โอเค ผมน่าจะได้แอตลาสหรือเปล่า ยิงตายปะเนี่ย ตีธรรมดา เอ้ย อันตีเลยเหรอเพื่อน ไปไหน จะถอดหัวไปไหน
あたしと会うのに飽きないでね。
เฮ้ย พี่บรูโน่ ยังไงเพื่อน จะเข้ามาแย่งไหม จะมาก็มา เฮ้ย สไลด์มาด้วย สไลด์หน้าว่ะ สไลด์หน้าว่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมรีบเอาป้อม เดี๋ยวรีบไปเล่นกับเพื่อนเลยนะ เอาตายเองนะเนี่ย ทำไมเขากิ้งมาใส่กระสุนผมไปนั้นนะครับเนี่ย <laughs> ผมเซต โอ้ ตานี้เซตลูกซองมาด้วยนะ เฮ้ย เซเล เซเล เซเลน่า เซเลน่า จะขวนก๊อตไง เอา แล้วมีตัวหิว มีตัวหิวมาอีกตัวหนึ่ง โอเค เยี่ยมเลยฮะ ตอนนี้เราไม่มีป่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเล่นเอาป่าเลยแล้วกันนะฮะ
ロックオン。ロード
บูโน่ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมเพื่อน ไปไหน เฮ้ย เขาเตะอันหน้าเราทีนึงฮะ นี่ เดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เหมือนเราจะลึกเกินนะ อาจจะได้ยินเสียงไก่หน่อยนะครับเพื่อนๆ ไก่บ้านผมกำลังมานอน <laughs> แล้วคือแบบ มันมานอนข้างๆห้องผมอะ ที่นอนของมันก็มีอะ แต่มันไม่นอนอะ โอเค ถือว่าแบบ แคสเกมท่ามกลางธรรมชาติไปแล้วกันนะ มีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้ โอ้ย ไม่ตายฮะ เสียดาย
私はいつも全力で
มีคนแอบตรงนั้น เรียบร้อย
この子たちの名前は
เฮ้ย เฮ้ย เอาดัด เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เพื่อน โอเคครับ เมื่อกี้สายผมหลุดอะ โอ้ กลับมาอีกทีเรียบร้อยเลย ตายเลยนะ
一世代先を
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนผมครับเซเลน่าเจออารัต เจอฟิกสวนไปดี เล่นมันเพื่อนเล่นมันเอ้ยสวยสวย สู้ได้สู้ได้เพื่อนสู้ได้ บึ้ม บึ้มโบโดน2ตัวฮะ ยิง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  ยิงสวย อาดัดเราเริ่มเกิดแล้วฮะ
主人公になるには
อันแน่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 เดี๋ยวนี้เขาสไลด์ออกแล้วครับ เฮ้ยมีแท็บอยู่ตรงนี้ เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้า เฮ้ยโอ้โหผมนึกว่าเขายกไปแล้ว เรียบร้อยตายดีครับ <laughs> ผมเห็นเพื่อนอยู่ตรงนั้นผมนึกว่าเขายกเพื่อนเราไปแล้วนะอุ๊ยก๊อตยืนฉีดแบบโนอีโก้นะโอเคตานี้แต่ผมจะเล่นเป็น วายุพิภพแทนนะฮะผมจะเล่นเป็นดาบกดแทนดูดเลือดใหญ่นะฮะตานี้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนลูคัสเพื่อน เพื่อน เพื่อนอุ้ยเกือบ ต้องถอยหน่อยฮะ เอ้ยโอ้โหแอตลาสเขาเล็งเราเลยนะ มาดิมาดิ โอ้โหไม่ตายสักตัว อืม อืม จะสกิลห่างๆแบบห่วงๆล่ะครับโอเคข้างล่างเหลือ2ตัวครับเอ้ยแต่เราติดแท็บสโลว์สโลว์มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ลุมมันลุมมันลุมมัน โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะเล่นเป็นดาบเขียวนะฮะเอ้ยดาบเขียวผมบอกแล้วนี่หว่าดาบเจ็ดสมุทรแล้วกันนะ ตีไหมเพื่อนตีไหม เอ้ยยืนให้กำลังใจกันดีมากเพื่อนสวย คือแบบตอนนี้แอตลาสอ่ะเขาโฟกัสแค่เราแล้ว เฮ้ยทันปะเนี่ยสวย เอ้ยมาตัวเดียวเหรอมาตัวเดียวเหรอแบบนี้มาตัวเดียวเหรอมาตัวเดียวเหรอ มาตัวเดียวเหรอครับ สับหลักกลับหลัง เมื่อกี้ผม skill ไม่ติดอ่ะเสียดายนะ ยิงยิงมาดิปืนกลผมก็ตีได้รัวๆเหมือนกันนะครับ ตีรัวๆรัวๆเซเลน่าอยู่นี่ เอาเซเลน่าเอ้ยเพื่อนขอได้ไหม ค่าสี่ ไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไร <laughs> เพื่อนแลบลิ้นใส่เราเลย นี่ร้องไห้ไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเล่นปืนแล้ว เล่น snipe ดีกว่าไม่ได้เล่นนานนะ snipe เฮ้ยเขาจะเข้าถึงตัวเราให้ได้เลยฮะไอตัวนี้ไอแอตลาสเนี่ย ซูมไปเม็ดนึงโอ้โหครึ่งหลอดเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ มายกเพื่อนผมดิเอ้ยแองเจล่าแองเอ้ย เอ้ยโดนเรานะ โอเคหลอดเราฟรีบ้านข้างบนนะ
ねえモーガン。
อาดัดรับจบหน่อยเพื่อน
入りたいからお湯を用意。
เอ้ย เอ้ยอาดัดเราโดน เอ้ยสวย เอ้ยไอเซเลน่า โดนไปเม็ดนึงเอาคีปตีบ้านตายปะน่ะ อาดัดวัดแถวนี้ ยิงมั่วเลยฮะ เฮ้ย ลูกซองยัดหน้าไปทีนึงครับเฮ้ยผมยังได้เล่นลูกซองแค่นิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบเพื่อนอย่าเพิ่งจบขอเล่นลูกซองหน่อย
この子たちの名前は
โอเค
レナ、イビー、ベスちゃん、ベネットよ。
เฮ้ยไม่ทันนะ อ๋อลูคัสเรา AFK เหรอครับเนี่ย โอ้โหคือแบบมาถึงผมจะทำคลิปลูคัสอะผม คือแบบมาถึงปุ๊บเขากดลูคัสไปอย่างไวเลยอะแล้วก็ AFK ใส่นี่นะโอ้โหเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆก็ BEATRIX ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับคือแบบมันเล่นได้หลายสถานการณ์นะครับคือมันเล่นได้ทุก rank เลยอะผมว่า BEATRIX อะยิ่ง rank สูงๆนี่คือแบบผมว่าเป็นตัวอะไรที่แบบค่อนข้างดีนะเพราะว่าแบบมันหยิบมาเคลียร์ creep หรือว่าจะแบบเล่นแบบ burst damage หรืออะไรงี้ก็ได้นะครับโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ เจอกัน